แล้วทุกคนมันนี่แบบว่ามาแพ็คของนะครับน้ำพริกนะครับทุกคน นี่น้ำพริกปลาทูแมงดานะครับแพ็คกันกระแทกนะครับ แล้วน้ำพริกใส่กับพริกเต้านะครับ เห็นไหมครับเนี่ยบลาเฮ็ดเองนะครับ พริกบลากระซ้อนแม่ตาเฮ็ดนะครับ ครับออเดอร์นี่ล่ะพริกใส่นี่นะครับทุกคน ช่วงนี้ออเดอร์บ่หลายหรอกครับมื้อนี้บอกลาส่งเว้นนะครับถ้าผู้ใดสนใจน้ำพริกบอกลามาอุดหนุนบอกลาเลยนะครับทุกคนทักมาหลายๆเลยนะครับ ซอยอุดหนุน ซอยอุดหนุนแน่ เอาปากกามีน้ำพริกปลาทูแมงดา69 บาท69 บาทนี่น้ำพริกปลาร้าแมงดา39 บาท39 บาทครับสับแบบดิบนะครับ9 บาท69 บาทครับ ปลาร้าสับแบบดิบ ไม่ก็มีนะครับ เฮ็ดไม่เลยนะครับ ถ้าใครอยากได้บักหลากก็เฮ็ดปึ๊บบักหลากก็สั่งปึ๊บ สั่งปึ๊บบักหลากก็เฮ็ดปั๊บ เฮ็ดตามออเดอร์ครับช่วงนี้มันเงียบเงียบ บักหลาซอยแม่แพ็คนะครับทุกคนนี่เลยครับ บักหลาซอยแม่เฮ็ดงานทุกอย่างทุกอย่างเลยนะครับทุกคน
ผู้ใดเก่ง ฮะบักหลาเก่งบ่
เก่งครับ
บักหลาแปะเบิดแล้วเด้ลูก
โอเคครับอย่าลืมมาอุดหนุนบักหลาด้วยนะครับ สวัสดีครับอย่าลืมอุดหนุนน้ำพริกบักหลาหลายๆนะครับ พอได้ค่านมค่าขนมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เลยครับกดกระดิ่งด้วยนะครับกดตรงนี้เลยครับ ถ้าลืมกดจะบ่เป็นหยังนะครับ ฮักทุกคนนะครับบ๊ายบายจุ๊บ
นี่เวลาจะไปใดต่อ
เดี๋ยวเราจะไปซอยพ่อตัดไม้หลังบ้าน
ครับ ขยันบ่